ต้องที่สุดค่ะ
มาดูต่อกันที่ป๊อกกับมาร์กี้กันหน่อยค่ะบ้านนี้ก็มีเรื่องมีราวเหมือนกันนะคะคือด้วยความว่าน้องสาวของมาร์กี้เนี่ยก็เป็นสาวสวยเหมือนกันน้องมารีน่านั่นเอ่
ใช
งนะคะแล้วก็ดูจะมีความสนิทสนมกับพี่เขยคนนี้ซะเหลือเกินนะคะชาวเน็ตก็ตั้งประเด็นตั้งข้อสงสัยถึงความสัมพันธ์ค่ะว่าเอ๊ะป๊อก ภัสสรกรณ์สามีของมาร์กี้กับสาวมารีน่าน้องสาวของมาร์กี้เนี่ยยังไงอะไรในกอไผ่กันหรือเปล่านะคะคือมันมีเพจหนึ่งค่ะไปเปิดประเด็นน้องเมียแอบชอบพี่เขย แล้วก็ถูกจับโยงไปที่บ้านนี้อีกค่ะซึ่งทางป๊อกและมาร์กี้ทั้งคู่บอกว่าไม่รู้สึกอะไรกับข่าวนี้เลยเพราะว่ารู้ดีค่ะว่าความจริงคืออะไรและไม่ได้กระทบกับความสัมพันธ์ของครอบครัวอย่างแน่นอนค่ะ
ตั้งแต่ที่เราแต่งงานกันบ้านเราก็แน่นอนมันต้องสนิทสนมกันมากขึ้นเป็นธรรมดาผมแอบรู้สึกเป็นแบบนั้นนะครับ
มันก็อยู่ที่เราอะว่าเราจะแบบว่าเก็บมาให้มันรู้สึกหรือแบบไม่รู้สึกแต่สำหรับกี้อะกี้ไม่รู้สึกแล้วก็แซวเขาบอกว่าเนี่ยเอาน้องฉันไปร้องเพลงด้วยเนี่ยนี่เพลงที่สองแล้วคิดอะไรหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็มีแบบแซวๆกันแต่ว่าก็เราเพราะว่าเราไม่ได้คิดอะไรอะค่ะกี้ก็เข้าใจนะว่าใช่ถ้าสมมติว่าแบบลูกเราโตมาแล้ว search Google แล้วไปเจออะไรแบบนี้จะไงแต่สำหรับเราอะก็คือเราก็ต้องสอน
ส่วนอีกประเด็นที่ว่ามาร์กี้นี่มีรายชื่อได้ถ่ายปฏิทินของวิกพระราม4ปีหน้าก็เป็นเพราะว่าเข้าไปขอผู้ใหญ่เองงานนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ค่ะที่จะเลือกว่าใครถ่ายกับใครส่วนตัวเนี่ยให้คิวงานแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดไม่ได้จะไปเสียบไปเบียดใครนะคะ
ปีนี้ก็ได้ถ่ายปกติค่ะแต่ว่าเหตุผลที่ได้ถ่ายกี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันก็ของกี้คือส่วนมากก็คือ จะมีพี่ที่ช่องที่เขาส่งไลน์มาว่าขอคิวถ่ายปฏิทินถ่ายกับใคร ได้คิวไหนก็แค่นั้นเองมันมีทุกๆปีอะค่ะมันมีทุกๆปีใช่ปีนี้คนนี้ได้ถ่ายปีหน้าคนนู้นไม่ถ่ายมันก็สับๆกันไป
นะคะคือเรื่องพี่เขยน้องเมียบ้านนี่เอาจริงๆไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะคะเพราะว่าป๊อกเองกับมารีน่าเนี่ยสนิทกันมากแล้วก็เห็นว่ากำลังจะทำเพลงด้วยกันอีกป๊อกก็แบบ
เนาะ ใช่
แอบกังวลใจนิดนึงนะว่าเอ๊ะคนอื่นจะมองอะไรยังไงอีกหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าเชื่อเถอะค่ะว่าชาวเน็ตอีกหลายคนก็เหมือนกันก็เชื่อในความสัมพันธ์ของบ้านนี้ว่าเป็นแบบพี่น้องจริงๆ
ใช่จริงๆมันมีกระแสข่าวว่ามีอีกคู่นึงนะแต่เราก็พูดไม่ได้เนาะว่าเป็นคู่ไหนนะคะ
ค่ะ